หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 46 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับน้องอาร์ตยูแมนซิตี้นะครับ ส่ง ID มาให้ผมเปิดแพ็คนักเตะนะครับ น้องเขาให้เปิดแพ็ค top 30 รวมปีนะครับ บอกว่าให้เปิด 3 แพ็คนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมยังมีสามัญสำนึกของคนดีอยู่นะครับ ก็เลยบอกน้องเข้าไปว่าเราให้พี่เปิด 3 แพ็คนี้หมดตัวเลยนะน้อง ไม่คิดว่าจะเก็บตังค์ไปทำทุนหน่อยเหรอ สุดท้ายก็เลยตกลงกันว่ามาเปิดประมาณ 2 แพ็คนะครับ โอเค 2 แพ็คนะครับประมาณ 100,000 cash ต้องได้ไม่ต่ำกว่า 100M นะครับ ผมตั้งเป้าไว้ประมาณ 100M นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่เลยครับ แพ็คคัดนักเตะทุกปี top 30 นะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย 30 2006 นะครับ 2007 2008 2009 2010 2011 2014 top 30 นะครับ แล้วก็ World 14 top 30 10 UCL R top 30 นะครับ แล้วก็ยูโร2008 top 30 World 2006 top 30 นะครับ อย่างหลังๆมาเนี่ยจะ 2 ใบนะครับ ที่ผมอ่านหลังๆนะ แต่ว่าแรกๆจะ 1 ใบนะครับ โอเค เปิดด้วยกันทั้งหมด 2 ชุดนะครับ มาลุยเลยดีกว่า ปาบ โอเคครับมาแล้วครับ เริ่มจากปีที่ผมคิดว่ากากที่สุดก่อนเลยนะครับ เป็นปี 2010 นะครับ 2010 แพงสุดนี่ DDA Drogba 2 ล้าน เท่านั้นเองนะครับ คือถ้าตัวหลักล้านมานี่ถือว่าแบบ กูกรี๊ดแล้วนะฮะ ตัวหลักล้านมานะฮะ โอเค มาครับ กดรัวเลยครับ 2010 ไปครับ มาครับ ปีเก้ครับ มาครับ คาร์ลอสเตเบสครับ คือปีนี้ยังกากาอยู่ครับฮะหลักหมื่นมานะฮะ โอเค ต่อไปครับ 2006 ครับ 2006 นี่ เยินดินโยนะครับ 3 ล้าน ตัวเกินล้านมีแค่ 5 ตัวเองนะครับ ปี 2006 นะครับ โอเคครับ 2 ใบรัวเลยครับ มาครับล็อบเบนครับ มาครับปาติกเอฟราครับ คือตอนนี้ยังไม่แจ่มเท่าไหร่ครับ นี่แบบลองเชิงก่อนอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครับ 2007 ครับ 2007 นี่เริ่มมีตัวแพงแล้วนะครับ จะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับ8,500,000นะครับ <laughs> โอเคครับ2ใบรัวเลยครับ มาครับโคโลตูเล่ครับ มาครับคาร์ลอสเตเบสครับโอ้โห น่าเกลียดมากเลยหลักแสนไม่ค่อยมาเลยนะฮะ <laughs> อย่าว่าแต่หลักล้านเลยนะตอนเนี้ย โอเคครับต่อไปครับ2009นะครับ2009ก็จะเป็นเฟร์นันโดตอแหลนะครับ10ล้านอยู่ตัวเดียวเลยครับแล้วก็จะเป็นอิบราฮิโมวิชครับ ที่พอแบบพอขายได้นะ โอเค2ใบทีละใบแล้วกันครับ ใบแรกกดครับ มาครับมิเกลเอ็กเซียนนะครับ400,000ใบที่2กดเลยครับ มาครับซามูเอลเอโต้นะครับโอ้โห หยาบคายสิ้นดี โอเคครับ28นะครับ28นี้เริ่มแพงแล้วนะครับจะเป็นมิเกลเอ็กเซียนสตีเฟนเจอราร์ดนะครับพวกนี้โอเคขอ top 10ละกัน มาครับ28 top 30ใบแรก กดครับ มาครับอเดียบยอครับยังไม่ถึงล้านเลยนะครับโอ้โห โอเคครับใบที่2อย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาครับแอสลีย์โค ครับ top 30ทำไมมันกากจังวะครับ โอเคครับต่อไปครับ14ปกตินะครับตัวแพงๆก็ถือว่าค่อนข้างมีพอสมควรนะครับ โอเค14ปกติ ทีละใบแล้วกันครับ กดตรงดาวครับกดเลยครับ โอ้โหยาย่าตูเล่ครับยาย่าตูเล่ปีนี้ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับแค่800,000เท่านั้นเองนะครับ โอเคใบที่2ครับ โรนโดอยู่เบอร์1งั้นกดที่เลข1ครับกดเลยครับ โอ้โหฟิลิปลามโอ้โห แสงยังไม่มาสักตัวเลยนะครับค่อนข้างเลวทรามต่ำช้ามากๆเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับใบที่3ครับกดครับ มาครับเตียโก้ซิลบาก็ยังไม่มีแสงอะครับยังไม่มีแสงสักตัวเลยนะ ตั้งเป้าไว้ประมาณ 100M นะครับตอนนี้ 10M ยังไม่ถึงเลยนะครับโอ้โห โอเคครับใบสุดท้ายครับ นับ3ครับ 1 2 ตั้มโรนัลโดกดครับ มา ครับแสงตัวแรกครับดาบิดอัลลาบานะครับก็ถือว่า ไม่โอเค <laughs> ถือว่ายังไม่โอเคนะครับถือว่ายังค่อนข้างแย่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ครับไฮไลท์หมดแล้วนะครับจะเป็น 2014 บอลโลก 11 10 UCL 2008 ยูโรแล้วก็ 2006 บอลโลกนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก 2011 ก่อนแล้วกันนะครับ2ใบ 2011 นี่ตัวเดียวเลยนะครับอิบราฮิโมวิชตัวเดียวเลยครับ 27M แล้วก็จะมีโด รามอส วิดิตพวกนี้นะครับที่พอได้อยู่นะโอเค มาครับ 2011 อิบรากูไม่เคยเปิดได้เลย ขอร้องนะอยากได้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาครับ ซลาตันอิบราฮิโมวิช กดครับ มาครับกลายเป็นหม่องกาดหลุยซัวเรสไปแทนนะครับแหม <laughs> โอเคครับใบที่2ครับซลาตันอิบราฮิโมวิชกดครับ โอ้โห ชั่วเลยนะฮะแพ็คนี้มานี่ถือว่าชั่วเลยครับ ซลาตันไม่มาได้หลุยส์ซัวเรสกับฮักมาแทนนะครับโอ้โห เดี๋ยวทางนี้ต้องไปเล่น Civil War นะครับเอ้ยไม่ใช่ โอเคครับต่อไปครับเป็นไฮไลท์แล้วนะครับคือที่ผ่านมาผมคิดว่ามันน่าจะแค่ประมาณ 3-4M เองครับที่ผ่านมาเนี่ยนี่แหละครับคือไฮไลท์ครับพวกนี้ต้องให้ได้ประมาณ 100M นะครับถึงจะคุ้มนะครับโอเค เริ่มจาก 2014 บอลโลกก่อนครับ 14 บอลโลกนี่แพงหลายตัวนะครับจะเป็นโรนัลโด มุลเลอร์ ป็อกบ้า เมสซี่ พวกนี้นะฮะ โอเคมาครับ ขอ10 ล้านขึ้นแล้วกันนะโอเค เอา4ใบรวดเลย4ใบรวดเลยแล้วกันนะครับมา4ใบรวดกดครับ มาครับเตียโกซิลบาครับ มาครับมาโกโลโฮครับมาครับอาตูโรวีดาวครับโอ้โหเอเดงอาซาปิดท้ายนะครับรู้สึกว่าเปิดทีเดียวรวดนี่ไม่ค่อยแจ่มแมวเท่าไหร่นะครับเนี่ยดูครับมาแค่หลัก4ล้านมากสุดนะครับหลัก10ล้านยังไม่มาเลยนะครับแหมคนเรา โอเคครับต่อไปครับ2010 UCL ครับ 2010 UCL นี่แพงหลายตัวนะครับ10ล้านประมาณ 7-8 ตัวนะครับแต่แพงสุดน่าจะเป็นเซอร์กิโอ รามอสตามมาด้วยเลโอเนลเมสซี่นะครับโอ้โห ขอ10ล้านขึ้นกูก็พอใจแล้วโอเคป่ะอ่ะ10ล้านขึ้นนะ มาครับใบแรก2010 UCL กดครับ มาครับเซอร์กิโอ บุสเกสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ5ล้าน โอเคครับใบที่2ครับอย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาครับคาริมเบนเซม่านะครับ5,600,000นะครับ ขอ top 10 ได้ไหม ขอแบบ10 ล้านหน่อยเหอะกูไหว้แล้วนะถึงมันจะแบบ5 ล้านมันยังพอดูดีแต่ว่า10 ล้านนะกูขอ10 ล้านโอเคป่ะ โอเคครับใบที่3ครับ10 ล้านแน่นอนผมสัมผัสได้ครับว่าใบเนี่ย10 ล้านแน่นอนครับมา ใบที่3ครับ กดครับ นั่นไงครับผมสัมผัสได้ว่ามันต้อง10 ล้านครับโอ้โหลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับ10 ล้าน9แสนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอ้โห โอเคครับใบสุดท้ายของ top 30 2010 UCL แล้วนะครับ เซอร์กิโอ รามอส เลโอเนล เมสซี่ วิดิต ลูนี่ ด็อกบ้าอะไรก็ได้พวกนี้แหละ ขอ10 ล้านขึ้นอีกสักตัวนะ นับ3ครับ 1 2 3กดตุงดาวครับกดเลยครับ โอ้โห ฮาเวียมาสเคลาโน่นะครับ6 ล้านเท่านั้นเองนะครับ แต่ถือว่า UCL นี้ได้มาประมาณ 10 20 ประมาณ 20 กว่า M เลยนะครับเฉพาะ UCL นะครับแหมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแหม โอเคครับต่อไปครับสอน8ยูโรนะครับ ถ้าตอเรสมาตัวเดียวถือว่าจบเลยนะครับถ้าตอสมานะ <laughs> แต่ถ้าผมวางสูงไปเอาเป็นโจซี่โบซิงวาโพโดสกี้เซอร์กิโอรามอสก็ได้นะครับไม่ว่ากันโอเค อินเนสตาตอนนี้ถูกมากเลยครับโอ้โหเหลือแค่7 ล้านเองนะครับเมื่อก่อนขึ้นไป10 กว่าล้าน10 กว่าล้านเลยนะ โอเคครับสอน8ยูโรใบแรก เฟร์นันโดตอเรส กดครับ มาครับพูดถึงอินเนสตาได้อินเนสตาเลยนะครับโอ้โหใบแรก โอเคครับใบที่2ครับอย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ โอ้โห หลักล้านนี่ถือว่าขี้เหร่มากๆเลยนะครับฟริสอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้อันดับที่27ครับพระเจ้า เฮ้ยมึงอย่าทำแบบนี้กับกูได้ไหม กูขอแบบ10 ล้านโอเคป่ะอ่ะใบที่3ขอ10 ล้านนะ GM นะ มาครับ ตอเลสอยู่เบอร์1ครับ กดที่เลข1ครับกดเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ฟิตเนี่ยอันดับที่27นะครับเซนเตอร์รู้สึกว่าอาจารย์อันดับที่30หรือเปล่าครับ เซนเตอร์อันดับที่30ครับดูมันครับโอ้โห น่าเกลียดมากเลยครับเซนเตอร์อันดับที่30ครับดูมันทำกับผมครับทนไม่ไหวแล้วครับขอจัดสัก5ตัวแล้วกันนะครับโอ้โห จัดเอาตอเลสไปอยู่ล่างสุดเลยนะครับ โอ้ทำอย่างนี้กับกูได้ไงแม่คนเรา โอเคครับมาครับ top 30 ซ้อน 8 ยูโรใบสุดท้ายครับ เฟร์นันโด ตอเรส กดครับ โอ้โห ดาบิดซิลบาครับ โอ้โห
ไอ้สัส
น่าเกลียดมากเลย ได้มาแค่ตอนนี้รวมๆประมาณ30 กว่า M เองนะครับ โอ้โห 2006 บอลโลกต้องได้ประมาณ 60M นะครับ 60-70M เลยครับ คือถ้า วิเอล่ามาตัวเดียวนี่ถือว่าโอเคเลยนะ คุยกันรู้เรื่องจบเลยนะ หรือไม่ก็เกสโปก็ได้ กูก็ไม่หวังอะไรมากหรอกขอแค่วิเอล่าเกสโปคานาวาโลกาก้าพวกเนี้ยโอเคป่ะ มาครับ top 30 2006 บอลโลกใบแรก กดครับ มาครับลุยฟิโก้นะครับใบแรก8,200,000ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับไม่น่าเกลียด แต่เหลืออีกประมาณ 50M ที่ต้องเปิดได้นะครับอีก3ใบ 50M และอีก3ใบครับโอ้โห ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าผมจะสร้างปาฏิหาริย์ให้น้องเขา นะครับน้องดูไว้ครับผมจะสร้างปาฏิหาริย์ให้น้องนะโอเคมาครับ3ใบสุดท้าย กดตุงดาวครับกดเลยครับ เป็นยังไงครับผมบอกแล้วครับว่าจะสร้างปาฏิหาริย์ให้น้องเป็นยังไงล่ะครับดูครับ ปราติกวิเอล่าครับดูครับปาฏิหาริย์ไหมครับโอ้โห ผมบอกแล้วครับว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะครับนี่ไงครับปราติกวิเอล่ามาแล้วนะครับโอ้โห ผมเปิดได้วิเอล่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับโอ้โห แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อัดคลิปลง YouTube นะครับนี่แหละครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับปาฏิหาริย์มีจริงนะครับโอ้โห ตอนนี้ถือว่ากำไรแล้วนะครับอีก2ใบจะได้ใครมาดูกันครับ โอเคครับใบที่3ครับ กดตุงดาวเหมือนเดิมครับกดเลยครับ มาครับโรนัลดินโญ่ครับ 19M ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับโอ้โห คือแรกๆคือเปิดมาจนถึง top 2006 บอลโลกนี่ถือว่าเปิดได้ไม่ดีเลยครับแต่ว่ามาได้ 2006 บอลโลกนะครับฉุดชะตาชีวิตให้ไม่เจ๊งไว้นะครับโอเค มาครับใบสุดท้ายแล้วครับ ใบสุดท้ายนะครับผมอยากได้10 ล้านขึ้นเป็นการปิดฉากที่สวยงามนะครับขอพวกแบบเกสโปคานาวาโลกาก้าเชฟเชนโก เยินดินโยตอตติมาเตซักเกอร์ใครก็ได้ครับพวกนี้แหละขอ10 ล้านขึ้นแล้วกัน โอเคครับ นับ3ครับ 3 2 1 เกสโป คานาวาโล กาก้า เชฟเชนโก กดแคป โอ้โห มาครับ แต่มาเตซักเกอร์นะครับ คิดว่า 10 ล้านนะครับ ตอนแรกที่ไหนได้แค่8ล้าน5แสนเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอ้โห 2006 บอลโลกมาช่วยฉุดชะตาชีวิตตัวเองไว้นะครับ เกือบจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่แล้วนะครับ ได้ปราติกเวล่ามาตัวเดียวก็ถือว่าโอเคเลยครับ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกันนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ แต่ผมว่าคงคุ้มแล้วแหละนะ โอเค ปราติกวิเอล่าครับ ประมาณ 70M นะครับ โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับ 19ล้าน7แสนตีสัก 20 ล้านละกันก็ประมาณ 90M นะครับ เฟอร์ดินานด์ 11M ก็เป็น 101M ครับ 101M มาเตซักเกอร์ 8 ล้าน 109M ครับ 109M ลุยฟิโก้ 8ล้าน5แสน117M 500K นะครับ 117M 500K อินเนสตา 124M ครับ 124M 125M ครับ 125M มัสเคลาโน่ 131M ครับ เบนเซม่า 136M ครับ บุสเกส 130 141M ครับ โลโฮ 145M ครับ เตียโกซิลบา 147M ครับ 147M 800K รวมกับดาบิดซิลบา 149M ครับ อาราบา 150M ฟริส 151M วีดาว 152M ครับลุยโซเลส 153M ครับ อาซา 154M ครับ เซนเติร์ก 155M ครับ เตียโกซิลบา 156M ครับ ยายาตูเล่ 157M ครับ อเดบายอบวกกับฟิลิปลาม 158M ครับ ฮักบวกกับเอ็กเซียน 158 159M ครับก็ประมาณผมตีคร่าวๆประมาณ 160M นะครับ ประมาณ 160M ครับ บวกกับตังที่ได้มาตอนแรกอีก 10 ล้านนะครับ2แพ็คละประมาณ 5 ล้าน ผมเปิด 2 แพ็คก็เป็น 10 ล้านนะครับ ก็รวมๆนะครับ ได้มาประมาณ 170M ครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ คุณเชื่อในปาฏิหาริย์หรือไม่ครับ โอ้โห นี่แหละครับ 170M นะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ตั้งเป้าไปแค่ 100M ได้มา 170M นะครับ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง กันเลยนะท่านผู้ชมครับ กดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนี่ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones. And check it out.